เชียงใหม่ค่ะรัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุขเปิดโครงการพัฒนาระบบการตรวจคัดกรองมะเร็งปอดด้วยเอ็กซเรย์คอมพิวเตอร์ปริมาณรังสีต่ำหรือ Low dose CT นำร่องในพื้นที่เสี่ยงสูง 8 จังหวัดภาคเหนือตอนบนค่ะ ที่โรงพยาบาลนครพิงค์จังหวัดเชียงใหม่ค่ะนายสมศักดิ์เทพสุทินรัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุขเป็นประธานเปิดโครงการพัฒนาระบบการตรวจคัดกรองมะเร็งปอดด้วยเอ็กซเรย์คอมพิวเตอร์ปริมาณรังสีต่ำหรือ Low dose CT เขตสุขภาพที่ 1 โดยมีนายแพทย์โอภาสการกวินพงศ์ปลัดกระทรวงสาธารณสุขนายแพทย์สราวุธบุญสุขผู้ตรวจราชการกระทรวงสาธารณสุขเขตสุขภาพที่ 1 นายวรวิทย์ชัยสวัสดิ์รองผู้ว่าราชการจังหวัดเชียงใหม่นายพิชัยเลิศพงศ์อดิศรนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดเชียงใหม่และหัวหน้าหน่วยงานในกระทรวงสาธารณสุขเข้าร่วมพิธีค่ะ
จากนั้นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุขได้ไปพบปะกับผู้ที่มาร่วมตรวจคัดกรองมะเร็งและอสม.ชาวเชียงใหม่และแม่ฮ่องสอนที่มาต้อนรับพร้อมมอบชุดดูแลสุขภาพชุดยาสามัญประจำบ้านให้กับนายกสมาคมอสม.จังหวัดเชียงใหม่
รัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุขค่ะกล่าวว่าการตรวจหาโรคมะเร็งผ่านการเอ็กซเรย์คอมพิวเตอร์ปริมาณรังสีต่ำ Low dose CT มีต้นทุนถูก 500-600 บาท ซึ่งขณะนี้ค่ะยังไม่ได้เข้าระบบสปสช.หรือบัตร 30 บาท แต่ประชาชนค่ะสามารถเข้าไปขอรับการตรวจได้โดยไม่เสียค่าใช้จ่ายซึ่งโรคมะเร็งค่ะสามารถรักษาให้หายได้หากตรวจพบในระยะเริ่มต้นค่ะไปฟังเสียงสัมภาษณ์กันค่ะ
Low dose CT ต้นทุนถูกนะครับใช้ต้นทุนประมาณ 500-600 บาทนะครับในการดำเนินการตรงนี้แต่ก็อยู่ในระบบยังไม่ 30 ใช่ไหม
ยังครับยัง
ยังไม่ได้ 30 แต่ว่าเป็นการเริ่ม
นำร่อง
ทดลองนำร่องและก็จะเข้าสู่ระบบของสปสช.ต่อไปครับ
อันนี้หมายถึงว่าประชาชนทั่วไปสามารถ walk in เข้ามาแล้วก็ขอรับการรักษาแล้วก็จ่ายเงินได้ตาม
ต้องจ่ายเงินเยอะ
ไม่ต้องครับ
ก็ นำร่องนี่ยังไม่ต้องจ่ายนะครับ
ครับโรคมะเร็งปอดก็เป็นสาเหตุของการเสียชีวิตเป็นอันดับ 2 ของมะเร็งทั้งหมดและในปี 2559 ถึง 2561 ภาคเหนือตอนบนนั้นมีอัตราป่วยด้วยโรคมะเร็งปอดสูงสุดโดยมีปัจจัยเสี่ยงเช่นการสูบบุหรี่ประวัติทางพันธุกรรมรวมถึงอาจจะสัมพันธ์กับฝุ่น PM 2.5 สูงกว่าค่ามาตรฐานต่อเนื่องเป็นระยะเวลานานการตรวจคัดกรองมะเร็งปอดระยะเริ่มต้นด้วยวิธี Low dose CT ประจำปีจะสามารถลดอัตราการเสียชีวิตจากโรคมะเร็งปอดในผู้ที่เป็นกลุ่มเสี่ยงได้ถึง20% เนื่องจากการตรวจพบมะเร็งปอดในระยะเริ่มต้นที่ยังไม่แสดงอาการมีโอกาสรักษาหายได้มากกว่าโดยมีการนำร่องโครงการในพื้นที่ 8 จังหวัดภาคเหนือตอนบนในกลุ่มเสี่ยงอายุ 55-75 ปีที่มีประวัติการสูบบุหรี่หรือว่าเลิกสูบบุหรี่ไม่เกิน 15 ปีครอบครัวมีประวัติป่วยเป็นมะเร็งปอดรวมถึงผู้ป่วยโรคปอดอุดกั้นเรื้อรังที่ยังสูบบุหรี่
ถือว่าเป็นโครงการดีๆนะคะ